สมุนไพรอิงออน เดี๋ยวเจ้านายสิมีแจกให้กับพี่กับน้อง มีจำนวนจำกัดมีบ่หลาย ในช่วงที่เวลารออุ๋งอิ๋งออกแล้ว <laughs> พี่น้องที่อยู่ภายนอกเข้ามาได้บัดนี้นี่ผู้ใดอยากเห็นหน้าเป็นหน้าสดๆหน้าว่าท่านถือแป้ง มาแล้วโลกหมุนบัดที่นี่ ฉันมาบ่ได้ก็สั่นข่อยหัวสักกระเทียมอยู่ ฮะ บ่หลายนั่นว่าแล้วว่าแล้ว เจ้าเบาเจ้าเบามันสิเข่าตา นั่นเอาไปใส่ผู้ที่เห็นหยังบ่บัดที่นี่ เอาเข้ามาได้หลังพลอยไม่แล้วซะเอาเข้ามาให้มาแล้วซะเอา
กดแล้ว กดแล้วครับ กดแล้วครับ
เอาอุ๋งอิ๋งออกแล้วครับพี่น้องครับขอบมากครับ50ท่านเท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่จะได้สบู่สมุนไพรอิงออนส่วนท่านที่เข้ามาถึงแล้วอุ๋งอิ๋ง มาฟังกันว่าได้เดี๋ยวนี้ มีส่วนร่วมน้ำในแม่น้องนี่ สบู่สมุนไพรอิงอ่อนหอมปะ หอม เอา คืออยู่กินซะแบบอะไรเงี้ย มี หอม อุ๋งอิ๋งมาแจกให้พี่กับน้องเฮา หรือเดี๋ยวพ่อร้องเพลงแล้วก่อนให้พ่อร้องเพลงแล้วก่อน มา เอาถือไว้จะน้อยสิแจกพี่น้องฟ้าวเข้ามาครับ ผลไผ่อิงอ่อนก้อนทดลองว่าเป็น40 บาทก้อนซ้ำนี่ได้พี่น้องเบิดไปล่ะโอ้ยก็เหลือแต่ถุงพลาสติกบัดนี้ คือแจกหน่อยแท้ ไปอาจารย์เราไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเศร้าเสียงเช็คเสียงเช็คเศร้ากันพี่น้องครับ หาศาสตร์จะของพ่อมาไหนแม่ แม่งไล่หลาย คนงามที่ตามเฝ้าจองน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาคำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือนตากลมเจ้าคงมันดังคงมี สบตาเหมือนดังภาพติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังน้องแพงน้องเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด โอ้ นวลน้อง ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลานมา หนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย โอ้ น้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีคุ้มค่าแม้นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา เพียงน้องคงจะควงน้องก่อน พี่จรเหมือนคนจรจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย มาเลย เป็นการ check sound check sound โอ้ถือแม่งมาสองมือแล้วพี่น้องครับ พุ่งมืด เดี๋ยวศิลปินต่อเพลงใหม่นะครับต่อเพลง พี่น้องที่อยู่ภายรอบๆเข้าสู่ภายในได้เลยนะครับตอนนี้นะครับรีบเร่งเร็วไวเลยจับจองมองหาที่นั่งนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับขอบคุณทีมงานผู้จัดเพิ่นไปเบิ่งผลงานการแสดงอยู่ที่ หมอชิดนะครับลุยจ้างหลังหมอชิดเลยนะครับขอบคุณทีมงาน นาตุนเต้ยเสด็จหอบฝันมาจ้างหมอลำนะครับ เพิ่นว่าถือใจหลายทีมงานนะครับของเสียสงวนพร้อมกับเสียเบกนะครับจ้างหลังเวทีอยู่หมอชิดเลยนะครับขอบคุณทีมงานมือนี้นะครับ
อาจารย์บอลมา
กับทางผู้นำชุมชนมือนี้ร่วมโดยซอยกันขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนนาตุนนะครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆทีมงานเฮามาหอดมาถึง เป็นที่เรียบร้อย สนามไข่แน่บ่มาหอดที่แรกย่านมันหลุบย่านมันลมย่านสนามเสียหาย แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็แกนดีเนาะพี่น้องมื้อนี้ฟ้าเปิดครับ ท้องฟ้าเปิดนาสิไปแล้วล่ะพอออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว เขาเฮาก็สิได้เกี่ยวเราบ่อยากได้น้ำเราเป้งตกสมบูรณ์น้ำก็ได้ รู้สึกว่าน้ำสิหลายซะเหลือเกิน อ่ะมาอาจารย์พร้อมได้ยัง ทีมงานนักดนตรีเขาก็ลงรถมาเดี๋ยวนี้พี่น้องครับออกบ้านงานตั้งแต่2 โมงเช้าดิ
7 โมง
7 โมงเช้าเมื่อเช้าเนาะ
7 โมงเช้า
ออกมาได้จัก10 กิโลนี่แหละ อีหยังเป็นหยังก่อน เคียงพังดิ เคียงล็อกเฮือเบรกห้าง ซ่อมของก็เลี้ยวพี่น้องเหยียบมาบ่ทัน
ลืมหาพระอาจารย์เตยครับอาจารย์เตยไปหาผู้สาว
ฮะ อาจารย์เต้
ลืมอาจารย์เตยไปอยู่
โบ
เราไปหาผู้สาว
มาหอดรัตนาเลยได้กลับไปไหม ย้อนจัดเต้ยสิ อ่ะมา
สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีทีมอาจารย์ดนตรีทุกท่านค่ะ
ผมข่อยหาหน่อยอยู่ประเดี๋ยวมันแต่มาหยุมแต่หัวข่อยเนาะ
โอ้ยมังนาย ไปข้างหลังผม
เออสลัดไว้ได้หน่อยได้ไหม สลัดก็มู